เมื่อนี้ตัวกับผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นดีใจที่ได้มาพบมาพ้อพวกเฮา นะครับก็อยากกราบเรียนว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเฮา นะครับได้รับการประสานงานจากท่านนายกศิลป์รัตนปัญญาผ่านสจ จารุพันธ์ผู้ว่าสันติสจอาทิตย์ถนอมทุน มาหาผมบอกว่า อยากให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเฮามา ดำเนินโครงการนะครับ ก่อสร้างฝาย ต้นน้ำฝาย แมว นะครับฝายแมวฝายชะลอน้ำหรือ Check Dam นะครับซึ่งเป็นการอนุรักษ์ระบบนิเวศ นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์มื้อนี้ของเฮาของมาที่ต้องการให้พี่น้องประชาชนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็คือ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราอาทิเช่น ป่าไม้ นะ แหล่งน้ำน้ำดินสัตว์ป่าอันนี้คือ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากกราบเรียนว่าการอนุรักษ์คือการอนุรักษ์คืออย่างคือการรักษา รักษา ให้คงอยู่ ตลอดไป เพราะฉะนั้นต้องซอยกันนะครับซอยกันอนุรักษ์ป่าไม้ต้นน้ำลำธารแม่น้ำลำคลองหนอง ลำห้วย ดินก็ต้องอนุรักษ์เพราะอย่าง เพราะว่า สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเรา นะครับป่านี่มีป่าพวกเขาก็ไปทำมาหากินไปเฮ็ดหยังไปเก็บเห็ดแม่นบ่ไปหาหน่อไม้แม่นบ่หาของป่ากินสัตว์ป่าก็เกิดอยู่ในหั้นครับอาจจะได้ก็ตามมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพวกเขาทุกคนที่มาร่วมมือร่วมใจมาทำฝายประชาอาสานะครับฝายชะลอน้ำฝายต้นน้ำนะครับหรือ Check Dam นะครับเอาไว้ให้ลูกให้หลานของเขาใส่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ